สวัสดีที่สู่ผู้สุขคนครับผม มาแล้วพี่น้อง ลาวพัฒนาของปู่ศูนย์เจ็ดวันจันทร์ที่ยี่สิบแปดตุลาสองห้าหกเจ็ด เมื่อวันศุกร์ที่ยี่สิบห้าลาวพัฒนา บนมันออกน่ะศูนย์ศูนย์สองล่างก็คือสองศูนย์ เป็นยังไงพี่น้องโชคหมานกับปู่ศูนย์เจ็ดบ่ ไปเบิ้ง ไปเบิ้งสรุปโค้งสุดท้ายหรือว่า ก่อนหวยออกนั่นสิบเจ็ดอาจารย์นั่นพี่น้องไปเข้าไปเบิ้งได้เลย เข้าไปเบิ้งคลิปย้อนหลังได้ สรุปสิบเจ็ดอาจารย์ได้อพี่น้องเด้อก็ขี้เห็นมัด ทุกอาจารย์สำนักใดเข้าสำนักใดหลุดก็เข้าไปเบิ้งได้พี่น้อง เข้าไปเบิ้งย้อนหลังบ่ได้เสียเงินคือเข้าไปเบิ้ง หนังโรงพี่น้อง เข้าไปเบิ้งย้อนหลังบ่ได้เสียเงิน คือเข้าไปเบิ้งหนังโรงเนาะพี่น้องเนาะ เบิ้งหลายรอบก็เสียหลายรอบอันนี้ อันนี้บ่ได้เสียเงินนะพี่น้องเด้อเข้าไปเบิ้งย้อนหลังได้ บนล่างนี่ปู่ให้วิ่ง เก้ากับศูนย์กับเข้าศูนย์เข้าตัวเน้นพร้อม ตัวเน้นของปู่ก็ศูนย์สองศูนย์ศูนย์สามศูนย์สี่ ศูนย์สองนี่มาบนมาล่างเลยพี่น้องนี่เพราะว่าเลขปู่บ่ได้ปักหลักบนล่างไปกลับข้างนอกจัดบนล่างไปกลับนี่ก็คือ รับเต็มๆเลยพี่น้องบนล่าง เอาก็คือยังเว้าคือยังวานล่ะไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้ เพราะว่าเป็นหยังจะว่าเบิ่งคลิปย้อนหลังเพราะว่าทุกคลิปนี่สิบ่มีการลบเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิปล่อยไปจั่งซั้นน่ะเรื่อยๆห้าปีสิบปีก็ได้ คลิปบ่มีลบเด้อพี่น้องเด้อไปเบิ่งย้อนหลังได้ วันจันทร์ วันจันทร์ยี่สิบแปดได้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี คอมเมนต์มา เลขบ่เขาออกมาลงเห็นหยังว่าซั่น ลบจะลบออกไปแล้วพี่น้องลบออกไปแล้ว บ่มาใส่ใจหรอก คันสิเข้าทุกงวดทุกงวดอันที่มีกับตาใส่เงินบ่ ก็บอกทุกคลิปพี่น้องบอกทุกคลิปเลย คันมักก็ค่อยจัดคันบ่มักก็ผ่าน อืม ก็บอกทุกคลิปเลยว่าตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะพี่น้องเนาะ ทุกอาจารย์ทุกสำนักในประเทศไทยนี่ต้องมีเขาไม่หลุด เนาะพี่น้องเนาะ คันขี้เขาทุกงวดทุกงวดนั่นผู้ใดเขาสิมาขายให้ แต่ว่าที่เพิ่นคอมเมนต์มานั่นลบออกแล้วพี่น้อง บ่มาใส่ใจ ลาวพัฒนา ปู่ศูนย์เจ็ด ขอย้ำนะพี่น้องเอ้ย บ่มักบ่ชอบเฮาก็ผ่านไปบ่ต้องมาเบิ่งของเพิ่น ปู่ศูนย์เจ็ดวิ่งลูดบนล่าง ซุ่มอาจารย์ซุ่ม ซุ่มพระอาจารย์ ซุ่มอาจารย์คำนวณเพิ่นก็อยากให้ เอฟ ซี ถือ เพิ่นก็บ่ได้เรียกร้องอีหยังเนาะ ที่เพิ่นให้มาก็ได้ วิ่งลูด เอาขึ้นได้เก้ากับศูนย์ตัวเก่านะพี่น้อง งวดมื้อนึงก็ได้งวดมื้อนึงก็เก้ากับศูนย์งวดนี้บัด ก็เก้ากับศูนย์ตัวเก่าแต่เน้นคนละตัว มือวันศุกร์กันปูเน้นปูเน้นศูนย์ งวดนี้ปูเน้นเก้า ปูเน้นเก้า จับคู่บนล่าง สามเก้า สี่เก้า ห้าเก้า สามศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ สามหนึ่ง สี่หนึ่ง ห้าหนึ่ง ส่วนตัวเน้นปูเน้นติดเก่าแล้วพี่น้องเด้อ เน้นติดเก้า สามเก้า สี่เก้า ห้าเก้าเน้นติดเก้า เน้นติดเก่าแล้วพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอนะครับเด้อ ลาวพัฒนา ของปูศูนย์เจ็ดวันจันทร์ที่ยี่สิบแปดตุลาสองห้าหกเจ็ดบนล่างวิ่งรูด เก้ากับศูนย์เน้นเก้า ล่องศูนย์ จับคู่บนล่าง สามเก้าสี่เก้าห้าเก้าสามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์ สามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่ง บนล่างไปกลับเด้อพี่น้องเด้อ ปูเน้นติดเก้าพี่น้องปูเน้นติดเก้า เอาแคปหน้าจอตามนี้ครับผม มักตัวใดชอบตัวใดก็เอาไปพิจารณาเบิ่งบ่มักเข้ากับพาน กราบขอบพระคุณปู่ศูนย์เจ็ดอะไรครับผมคอยพี่น้องโชคหมานกันสู้ผู้สู้คนเฮงเฮงรวยรวย เอา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม